Such a feeling coming over me.
สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้อยู่กับน้องเอิญโตออโต้คาร์ค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะนี่น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นรถอะไรเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเอิญบอกก่อนนะสำหรับคลิปนี้เหมาะกับคนที่อยากจะได้รถตู้หลังคาสูง แล้วก็เป็นรถตู้ VIP นะคะ มี 11 ที่นั่งเลย สามารถขับได้ทั้งเป็นแบบครอบครัว หรือว่าอยากจะนำไปประกอบอาชีพแบบทำท่องเที่ยวก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็การท่องเที่ยวก็เริ่มคึกคักมากขึ้นแล้วนะคะ มารู้จักกันเลยนะคะสำหรับคันนี้คือ Toyota Ventury 3.0G ค่ะ ปี 2015 นะแล้วก็หน้าตาของเขาเนี่ยสวยงามมากๆเลย แล้วด้วยสีนะคะที่ได้มาก็คือคันนี้เป็นสีขาวมุกนะมีประกายด้วยประกายมุกสวยมากนะคะ แล้วก็กระจังหน้าค่ะตกแต่งด้วยโครเมียม อลังการมากๆนะคะ ด้านหน้าเนี่ยแล้วก็มีอะไรอีกไฟนะคะก็เป็นไฟแบบฮาโลเจนค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย ด้านหน้าสวยขนาดนี้แล้วนะคะ เรามาดูด้านข้างกันต่อเลย ก่อนที่จะไปด้านข้างสังเกตบริเวณของกระจกมองข้างด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็เห็นว่ามีการตกแต่งด้วยโครเมียมเหมือนกันนะคะ แมทกับกระจังด้านหน้าเลยค่ะ ตามน้องเอิญมาทางด้านซ้ายแล้วกันเนาะมาดูล้อยางแม็กกันดีกว่า นี่อันนี้ยังไม่ได้เอิญยังไม่ได้ดูปียางให้นะ แต่ว่า ดูแค่ดูแบบดอกยางนี่ก็บอกเลยค่ะว่าสามารถใช้ต่อได้ยาวๆค่ะ ประมาณ 90% ได้เลย ลูกค้าจะได้ยางจากยี่ห้อมิชลินนะคะ ขนาดยางคือ 20570 R15 ค่ะ นี่สภาพยางคือดีมากๆ นี่แล้วก็เจอแล้วค่ะว่าปียางคือปี 2021 นั่นเองนะคะถ้าเกิดว่ากล้องซูมมาได้ดูได้เลยนะคะน้องเอิญดูดอกยางเนี่ยยังลึกยังคมนะคะ ก็ขับได้ต่อยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนยางก็ได้นะคะ แล้วก็แม็ก อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะกับเวนจูรี่ก็คือจะได้แม็กจากโรงงานที่เป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขอบขนาดของแม็กคือ 15 นิ้วนั่นเองค่ะ มาดูที่มือจับประตูนะคะ ด้านหน้าจะเป็นมือจับประตูเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็คันนี้ มือจับด้านหลังก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ เรามาเปิดดูประตูกันดีกว่า สภาพปกติใช้งานได้ดีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รางน้ำด้านบนนะคะ ก็มีการตกแต่งด้วยโครเมียมพาดยาวไปถึงด้านหลังเลยเนาะ อันนี้ให้เห็นข้างในแบบแวบๆนะคะสำหรับรถตู้ VIP เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมานั่งดูค่ะว่าจะ VIP ขนาดไหน แต่ว่าตอนนี้ตามมาดูด้านหลังกันก่อน หน้าตาด้านหลังเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะก็มีครบเลยไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ทางด้านบนนะคะ แล้วก็กระจกด้านหลังมีระบบไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนและกระจกมองหลังตรงนี้ให้ด้วยนะคะ มือจับ นี่ตกแต่งด้วยโครเมียมทั้งหมด แล้วก็ยังมีคำว่า Ventury เป็นแบบ 3D ด้วยนะคะ มีอะไรอีกแล้วก็คันนี้เขาจะบ่งบอกด้วยค่ะว่าเขาคือรุ่น 3.0 G นะคะ ก็มีบอกตรงด้านหลังตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายนิดนึงนะคะ นี่อ๋อเบาไม่หนักนะคะ ฝาท้ายนี่คือเรามีตัวโช้คก็ใช้งานได้ดีปกติเลยนะคะ นี่อันนี้น้องเอิญทำให้ดูไว้เป็นข้างหนึ่งก่อนนะว่าคันนี้เนี่ยสามารถที่จะพับเบาะขึ้นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้โดยสารอาจจะมีไม่ถึง 11 ท่าน ด้านหลังอยากจะบรรทุกของสัมภาระหรือว่ากระเป๋าเดินทางก็สามารถพับขึ้นแบบนี้ได้เลยแบบ 50-50 นะคะ อันนี้พับให้ดูข้างเดียวก่อนเนาะลักษณะการพับก็คล้ายๆกับ Fortuner นะคะ พับลงไปแล้วก็พลิกไปซ้ายขวาแบบนี้ได้นะคะ สภาพคือมองเข้าไปตรงนี้คือกว้างขวางมากแล้วก็สภาพใหม่มาก ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเอิญจะพาไปดูที่คนขับดีกว่าค่ะว่าคันนี้ฟังก์ชันของคนขับเขามีอะไรให้บ้างมาค่ะ สำหรับบริเวณคนขับเนี่ยอย่างแรกที่เอิญชอบมากเลยก็คือเกียร์ค่ะ เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้ทำไมเอิญถึงชอบเพราะว่าเอิญขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นนะคะ มีใครที่แบบขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นอย่างเอิญไหมหรือบางคนในยุคนี้นะคะ บอกว่าโอ้ขับเกียร์ธรรมดาแล้วเมื่อยนะต้องเหยียบคลัตช์นะคะอยากได้เกียร์ออโต้คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็เรามาดูมีอะไรบ้างนะคะ ฝั่งขวามือของคนขับหลังพวงมาลัยก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ แผงประตูมีเซ็นทรัลล็อกให้กระจกทั้ง2บานด้านหน้าก็ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ เกียร์เนี่ยเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ออโต้แบบลักษณะขั้นบันได แล้วก็มีการตกแต่งด้วยสีเทาที่บริเวณฐานของเกียร์ด้วยสวยงามมากๆนะคะ เบรกมืออยู่ทางด้านล่างเนาะ เรื่องของการฟังเพลงนะคะ ก็เป็นแบบระบบดิจิตอลค่ะ ปรับได้ ทุกอย่างเลยนะคะ ฟัง CD ก็ได้ FM AM ต่างๆเนาะ มีการออกแบบด้วยแบบ มีสีเป็นแบบสีฟ้าตัดดำหน้าจอของเขาสวยงามมากๆค่ะ ด้านล่างนะคะ ระบบแอร์ก็ปรับแบบ manual ใช้งานง่ายมีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการปรับองศาของแอร์นะคะ หรือว่าความแรงของแอร์ปรับได้ถึง 4 ระดับค่ะ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นการปรับน้ำยาแอร์หรือว่าความเย็นนั่นเอง บริเวณด้านข้างๆของการปรับแอร์เนี่ยก็มีการปรับแอร์เหมือนกันแต่เป็นการปรับให้ฝั่งผู้โดยสารด้านหลัง แล้วก็เรื่องของแสงสว่างให้กับผู้โดยสารด้านหลังด้วยปรับจากตรงด้านหน้าตรงนี้ได้เลยถัดลงมาด้านล่างนะคะก็มีช่องไว้ชาร์จแบตค่ะเป็นช่อง power outlet นั่นเอง คันนี้คอนโซลด้านหน้านะคะก็มีช่องเล็กช่องน้อยช่องใหญ่เนี่ยให้ใส่ของได้เยอะมาก แล้วก็ถ้าไม่พอแล้วก็มีช่องนี้ด้วยโอ้โหเก๊ะค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะคะคอนโซลด้านหน้าถือว่าสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ไม่มีรอยของสกอตเทปหรือกาวสองหน้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรื่องของความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วงค่ะคันนี้แอร์แบ็กมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เรียบร้อยนี่แล้วก็น้องเอิญบอกอีกอย่างหนึ่งว่า คันนี้เนี่ยที่เขาได้เป็นรถตู้ VIP เพราะอะไรถ้าปกติเป็นรถตู้ทั่วไปนะคะก็จะมีที่นั่งเล็กๆตรงนี้แต่อันนี้เนี่ยเขาใช้พื้นที่ตรงนี้ไว้วางของได้นะคะค่อนข้างกว้างแล้วก็มีช่องเยอะมากค่ะลูกค้าช่องแบบ โหเยอะเยอะจริงๆนะคะมีที่วางของช่องใหญ่ช่องเล็กแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ด้วยนะคะบริเวณนี้เปิดออกมาได้อีกค่ะใส่ของได้เอิญเห็นว่ามีรีโมทด้วยนะคะก็สามารถควบคุมเรื่องของการฟังเพลงมีเดียต่างๆได้เหมือนกันค่ะโดยผ่านรีโมท สำหรับคันนี้เบาะนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดเรื่องของฝั่งผู้โดยสารดีกว่านะคะว่าเบาะจะนั่งสบายขนาดไหนเพราะว่าตอนนี้เอิญนั่งฝั่งคนขับเนี่ยนั่งสบายเบาะแน่นมากนะคะนั่งแล้วแบบเข้ากับสรีระเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าเวลาผู้โดยสารข้างหลังที่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นรถตู้ VIP เนี่ยจะนั่งสบายอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าตามเอิญมาค่ะ มีความ VIP ก่อนอย่างแรกเลยที่เอิญจะบอกก็คือพื้นที่ก่อนนะคะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างถ้าเกิดว่าใครเคยนั่งรถตู้แบบที่ไม่ใช่ VIP เนี่ยจะรู้ถึงความแตกต่างเลยนะคะอย่างเช่นเอิญอย่างเงี้ยนะคะเวลานั่งรถตู้ทั่วไปเนี่ยเบาะก็จะแบบติดๆกันใช่ไหมแต่อันเนี้ยมีพื้นที่ลูกค้าสามารถเดินเข้ามาได้ทุกซอกทุกซอยเลยนะคะจะไปแถวหลังสุดก็ได้แบบสบายๆนะคะแล้วก็มีพื้นที่แบบเหยียดขาได้อีกบริเวณศีรษะเหลือเยอะมากนะคะและนอกจากนั้นค่ะเบาะนี้นอกจากเป็นเบาะหนังแล้วก็มีที่พักแขนด้วยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้แล้วก็ยังไม่หมดค่ะโหแล้วก็จะเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็คันนี้เบาะคู่หน้าตรงของฝั่งผู้โดยสารสามารถหมุนไปด้านหลังได้นะคะหมุนแบบ180องศาอันนี้เหมาะเวลาที่เราไปต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนๆกับครอบครัวนะคะอยากจะนั่งหันหลังไปพูดคุยกันหรือว่าทำกิจกรรมด้านหลังหันไปคุยนะคะก็หมุนเบาะได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ที่เห็นก็คือม่านอันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งฝั่งบริเวณด้านหน้าคนขับและคนนั่งหน้าแล้วก็ด้านหลังทั้งหมดถึงแถวหลังเลยนะคะก็มีม่านบังแดดให้ด้วยและที่สำคัญเลยคือแอร์ค่ะอันนี้ไม่มีไม่ได้นะคะด้านบนนะคะที่แถวหน้าของเอิญเนี่ยก็สามารถปรับแอร์จากตรงนี้ไม่ต้องไปรบกวนคนข้างหน้าหรือคนขับเลยค่ะ ปรับได้เลยอยากจะได้ความแรงกี่ระดับนะคะมีทั้งหมด3ระดับ น่าจะได้ยินความแรงของเขาอยู่นะคะเดี๋ยวเอิญเบาให้นิดนึงนะคะแล้วก็แอร์ไม่ได้มีแค่แถวนี้ค่ะแถว2แถว3คือมีหมดเลยนะคะ ดีมากเลยไฟส่องสว่างนะคะใหญ่โตโมโหฬารอยู่ตรงกลางตรงนี้และอีกหนึ่งอย่างนะคะก่อนที่เราจะไปด้านหน้ากันนะคะเอิญบอกก่อนว่าเขามีช่องชาร์จแบตให้ด้วยนะคะกล้องตามมาตรงนี้นะคะ ทางนี้นะคะอยู่ตรงนี้นี่เรามี2ช่องให้นะคะมี power outlet หรือจะเป็น USB ก็ได้สามารถเสียบชาร์จแบตได้สบายๆค่ะโอเคตอนนี้เดี๋ยวน้องเอิญจะไปดูที่ ด้านหน้าสรุปในเรื่องของราคาแล้วก็จะบอกเรื่องของความแรงของเครื่องยนต์ของเขาให้นะคะ ตอนนี้เราไม่ต้องลงประตูนี้ก็ได้ จะบอกว่าเขามี2ฝั่งเลยนะคะ ประตูไปค่ะ สำหรับรถตู้นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยก็จะอยู่บริเวณของด้านหน้าฝั่งคนขับ และก็คนนั่งหน้านะคะ เอิญอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูแต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะลูกค้า เพราะว่าเรามีฝ่ายที่ดูแลเรื่องของ body เครื่องยนต์ต่างๆ เช็คมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะว่าเครื่องยนต์ของเราเดิมๆแน่นอน แล้วก็เครื่องยนต์ไม่เคยยกเกียร์ไม่เคยผ่านะคะ คันนี้คือ Toyota Ventury 3.0G ค่ะ ปี 2015 นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล เครื่อง 3,000 cc 136 แรงม้านะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยราคาบอกราคากันเลยดีกว่า เพราะว่าความคุ้มค่าเนี่ยลูกค้าได้เห็นรอบคันแล้วก็ภายในกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เอิญจะเปรียบเทียบราคากับป้ายแดง ถ้าเกิดออกมือหนึ่งป้ายแดงอยู่ที่ราคาประมาณ1.4 ล้านกว่า แต่คันนี้นะคะพิเศษเฉพาะลูกค้าโตออโต้คาร์เท่านั้นค่ะ เพียงแค่ 749,000 บาทนะคะ ตอนนี้ใครที่กำลังมองหารถตู้ VIP แบบนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0837777747 หรือ 0837777757 นะคะ แล้วก็สามารถดูรีวิวต่างๆนะคะ น้องเอิญจะมารีวิวแบบนี้ มีหลายแบรนด์ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ใครที่สนใจก็ดูช่องทางนี้แล้วฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ช่องทาง YouTube นั่นเองค่ะ แล้วก็หน้า Facebook Fanpage Instagram TikTok Line @ แล้วก็หน้าเว็บไซต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอลากันด้วยคันนี้ Toyota Ventury 3.0 G ปี 2015 ในราคา 749,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ
Such a feeling coming over me. There is wrong or remorse everywhere that I see. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I would be surprised if it's a dream. Everything I want the world to be is now coming true, it's whispering for me. And the reason is here is because you are here. You don't need to happiness I see. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love puts me at the top of the world.